ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องมโหสถบัณฑิตต่อไป ขอย้อนต้นนิดหนึ่ง ที่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ เห็นกองทัพของพระเจ้าจุลนีพมทัต มาล้อมและถามอาจารย์ทั้งสี่อาจารย์ทั้งสี่บอกว่าเป็นกองเกียรติยศ แต่ว่ามโหสถแจ้งว่าเป็นกองทัพที่จะมาจับพระองค์ ตอนนี้นะก็มาจบตอนนี้ วันนี้ต่อไป เมื่อพระเจ้า เดี๋ยวก่อน มโหสถได้ฟังพระราชาคร่ำครวญดำริว่า พระราชานี่ไม่เชื่อเราตั้งแต่ต้นเห็นไหม ควายแก่อยากจะกินหญ้าอ่อนนี่ปิยโตชายเตโสโก ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก นี่เพราะรักอีหนูอย่างเดียวนะอยากจะได้อีหนูชีวิตจะต้องตาย ปิยโตชายเตพยัง ภัยอันตรายจะเกิดจากความรักเห็นไหมเสียใจว่าเวลานี้เราเสียท่าเขา และเราอาจจะตายเพราะอำนาจของความรักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนี้ไม่ผิด เป็นอันว่ามโหสถได้กราบทูลดังนั้นคิดว่าไม่เชื่อเราแต่ต้น เชื่อไอ้คนปากมากคือไอ้เฒ่าสารพัดพิษเสเพลคือเสนกไอ้เสนกนี่เขาเรียกไอ้เสเพล เชื่อคนอื่นมากกว่าเราเราจะต้องทรมานพระองค์ต่อไปนี่จำไม่ดีนะลูกหลานที่รัก ถ้าผู้ใหญ่ที่เราเตือนแล้วไม่เชื่อ ถ้าเราหวังการช่วยเหลือแต่ก็ต้องให้รู้สึกตัวตัวโง่ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะทะนงตนต่อภายหลัง ที่นี่กราบทูลว่าข้าแต่บรมสัตว์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงประมาทมากเกินไป ข้าพระองค์ได้กราบทูลห้ามปรามแล้วว่าแล้วเมื่อก่อนที่จะเสด็จ พระองค์ไม่ได้ยินยอมไม่เชื่อข้าพระบาท ทรงกลับทรงกริ้วข้าพระพุทธเจ้าบัดนี้ แล้วก็บัดนี้นะอาจารย์ทั้งสี่ ก็อยู่ที่ของพระองค์ นะ อยู่ที่นี่ ขอพระองค์ทรงรับสั่งให้อาจารย์ทั้งสี่เป็นผู้ที่แสดงความฉลาดรอบคอบ ต่างคนต่างทูลดีเจ้าค่ะดีเจ้าค่ะไม่เป็นภัยเจ้าค่ะ หาทางป้องกันพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ เอาที นี่ต้องดัดสันดานคนแก่ที่มีความโง่ แต่ว่าก่อนที่จะดัดสันดานเราเป็นคนชาติเดียวกัน เราต้องคิดป้องกันชาติไว้ก่อน ถ้าเราโกรธคนคนเดียวแล้วปล่อยชาติสลายนั่นหมายถึงเราบรรลัยด้วย ช่วยกันหาทางป้องกันเมื่อเขายังโง่อยู่ก็ต้องสอนให้รู้สำนึกอย่างมโหสถ เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านก็ดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ดีกำนันก็ดีนายอำเภอก็ดีข้าราชการอำเภอก็ดี ผู้ว่าราชการจังหวัดคณะกรรมการจังหวัดเจ้าหน้าที่ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆรัฐมนตรีผู้แทนที่ไม่ดีเราควรจะสั่งจะสอนด้วยลีลาอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลานี้ข่าวไม่ดีปรากฏแต่ว่าคนดีเขาก็มีมากจัดการกับคนไม่ดีอยู่มากแล้ว อย่าสะท้อนใจไปประเทศไทยของเรากำลังก้าวขึ้นแต่ส่วนในการก้าวขึ้นในลูกหลานที่รัก จงใช้การระมัดระวังให้มากเราเป็นเนื้อชิ้นเดียวที่เสือสี่ตัวกำลังอยากจะกิน แต่ว่าเสือตัวใดบ้างที่จะเข้ามากินก่อน เมื่อเข้ามากินกันแล้วหมายว่าเสืออีกสามตัวนั่นแหละกำลังจะเข้ามาขย้ำด้วย ตอนนี้ช่วยกันขย้ำแต่ว่าเสือต่อเสือหรือว่าสิงต่อสิง จะต้องประหัตประหารกันในเขตประเทศของเรา ฉะนั้นชนวนแห่งการสงครามโลกมันอาจจะเกิดจากเขตประเทศไทยก็ได้ หลวงปู่ใช้คำว่าอาจจะนะ ไม่ได้รับรองว่ามันจะเกิด แต่ถ้าหากว่าทั้งเสือทั้งสิงห์ที่มีความปรารถนาชิ้นเนื้อที่เป็นโอชะคือประเทศไทย ที่มีทรัพยากรมหาศาล นำขึ้นมาใช้ได้เราจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ของโลก แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเราไม่สามัคคีกัน คิดแต่จะหักล้างจะยอมตนเป็นทาสของต่างชาติเราก็น่าเสียใจ คุยกันต่อไป จึงได้มี ให้ตอนนี้เป็นมโหสถบอกว่าถ้าจะแก้ไขแล้วก็ ถามท่านอาจารย์นาสีผู้มีความฉลาดก็แล้วกันพระเจ้าค่ะ ข้าแต่แล้วทุกก็ตอบไปว่าข้าแต่บรมกษัตริย์ ปลาอยากจะกินของสดนะ คือเหยื่อที่เบ็ด ย่อมไม่รู้จักความตายฉันใด พระองค์ทรงปรารถนาในกามารมณ์ในกามคุณ ย่อมไม่ได้ทรงทราบว่าพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนี เป็นประดุจเสมือนเหยื่อ พระองค์นี่เหมือนกับปลา ไม่รู้จักเหยื่อคือความตายของตนฉะนั้นพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้จอมทรชนจอมประชาชน บุรุษ อนารยะ อนารยะแปลความไม่เจริญนะ อนารยะย่อมเป็นเหมือนงูอยู่ ในภก ผู้มีปัญญาย่อมไม่ทำไมตรีกับบุรุษผู้อนารยะนะ อนารยะเนี่ยคนที่เป็นภัยคือหาความเจริญไม่ได้ เพราะว่าการสมาคมกับบุรุษผู้อนารยะคือศัตรู ก็รังแต่จะนำทุกข์มาให้ ข้าแต่พระผู้จอม นิกรชน บุรุษผู้อนารยะมีศีลเป็นพหูสูตรนะ มีศีลเป็นพหูสูตร ขอโทษเอาใหม่นะ ข้าแต่พระผู้จอม นิกรชน บุรุษ อารยะหมายว่าบุรุษที่ประเสริฐ ย่อมมีศีลเป็นผู้สูตรหมายความเป็นผู้ทรงศีลเพราะสูตรเป็นผู้จำดีนะ ปกติเป็นผู้มีศีลลูกหลานจำให้ดีนะลูกรักนะ ย่อมรู้คุณค่าของไมตรี ผู้มีปัญญาย่อมทำไมตรีด้วยบุรุษผู้เป็นอริยะคือคนที่ฉลาด เพราะการสมาคมกับบุคคลผู้เป็นอริยะคือคนฉลาดย่อมนำความสุขมาให้ ข้อนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง คือหนึ่งจงอย่าคบคนชั่ว คนชั่วเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์ สองคบแต่คนดีคนดีจะพาเกิดความสุข การบูชาคือการยอมรับนับถือปฏิบัติตามคนดีย่อมเป็นอุดมมงคล แต่ว่าพระเจ้าวิเทหราชไปคบเจ้าทรชนสี่คนมายุยงส่งเสริมซึ่งเป็นคนไร้ปัญญาจึงได้เกิดความทุกข์ขนาดนี้ ว่าต่อไปมโหสถต่อกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระราชา พระองค์ไม่รู้กิจอันเป็นมงคลของกษัตริย์ ไม่เหมือนอาจารย์เกวัตกับคนอื่นๆย่อมรู้ความเจริญอันเป็นมงคลของกษัตริย์ ข้าพระองค์รู้จักแต่เพียงคันไถแน่ เขาว่าอย่างไงนะย้อนใหม่นะ ข้าแต่พระราชาข้าพระองค์ไม่รู้กิจอันเป็นมงคลของกษัตริย์ นี่มโหสถเขาทำตัวนะ ไม่เหมือนอาจารย์เกวัตกับคนอื่นๆไอ้คนอื่นเหมือนกับไอ้แม่อีกสี่คนเนี่ย ไอ้เสนกอะ ไอ้สี่ตัว ไม่เหมือนกับอาจารย์เกวัตไม่เหมือนอาจารย์เกวัตกับคนอื่นย่อมรู้ความเจริญอันเป็นมงคลของกษัตริย์ ข้าพระองค์รู้จักแต่เพียงคันไถเพราะเป็นลูกชาวนา และกิจการของชาวบ้านเท่านั้น ไม่รู้ถึงกิจของกษัตริย์ข้าพระองค์ตรัส สั่งราชบุรุษให้ไสคอข้าพระบาทเนี่ย ในเวลานั้นที่พระองค์ทรงตรัสให้ไสคอให้ราชบุรุษไสคอข้าพระพุทธบาทออกไป เพราะข้าพระพุทธเจ้าพูดไม่เป็นมงคลแก่กษัตริย์พระเจ้าค่ะ แหมนี่มันทั้งศอกทั้งเข่าทั้งหมัดฮุกทั้งหมัดวะ ลอกันดะถึงคราวชกมันต้องชก ถึงคราวที่ผู้ใหญ่ดื้อด้าน ไม่รับการตักเตือนของเด็กไม่เหตุมันเกิดขึ้นเราก็ต้องสอนกันแบบนี้ลูกหลานที่รัก จำให้ดีนะว่าผู้ครองประเทศ ผู้รับสนอง เราควรจะรู้ว่าเขาควรจะมีกิจประการใด เมื่อใครไม่ทำกิจอย่างนั้นควรจะสอนให้รู้สำนึก ถ้าหนึ่งจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ดีคนในจังหวัดไม่ดีคนทุกคนในจังหวัดลุกขึ้นให้พร้อมกัน ว่าข้าราชการเลวๆอย่างนี้จังหวัดนี้ไม่ต้องการ อย่าไปกลัวเขาจะใช้กฎหมายเข้ามาบังคับกฎหมายทำอะไรไม่ได้ เพราะเราทุกคนมือเปล่า ร้องเรียนเข้าไปพร้อมกันผู้ใหญ่ที่เหนือกว่า ถ้าผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าไม่พิจารณาแสดงว่าผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าเลวด้วยเป็นต้นของคนเลว ยุยงส่งเสริมให้พวกนี้มาทำความเลวเราจัดการกับพวกนั้นเสียด้วย หมดเรื่อง เอากันจริงๆจังแต่จะไปฆ่าเขานะ อย่าทำให้มันผิดกฎหมายอย่าทำให้ผิดระเบียบประเพณีอย่าทำผิดศีลธรรม ว่ากันตรงไปตรงมา อย่างน้อยที่สุด เขาจะมาเก็บภาษีก่อนบอกฉันไม่ให้เงินของฉันหามาได้ยาก ถ้าแกยังเอาคนเลวๆมาปกครองในเขตที่ฉันอยู่นี่ฉันไม่ให้เด็ดขาด เงินของฉันหามาได้โดยยากฉันจะไว้เลี้ยงตัวฉัน จะไปให้คนเลวไปกินไปใช้แล้วมาเป็นนายฉันนี่ฉันไม่ต้องการ ลุกมันขึ้นมาแบบนี้เป็นยังไง แต่ว่ากิจการงานทุกอย่างจงอย่าทำลายอย่าทำลายวัตถุนั่นมันทรัพย์สินของเรา อย่าหยุดงานที่เราทำเราจะจน เป็นเพื่อทุกคนรวมตัวกันไม่ยอมรับนับถือว่าข้าราชการคนนั้นเป็นคนที่เราจะต้องการรับใช้ต่อไป เราจะใช้เขาต่อไปให้ ถ้าเขาบอกจะย้ายบอกอย่าย้ายนั้นจะทำความชิบหายกับจังหวัดอื่น ให้ไล่ออกไปเสียเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นฉันทั้งหมดจะไม่ยอมเสียภาษีก่อน จะไม่ยอมรับนับถือคำสั่งของราชการแม้แต่ประการใดทั้งหมด เราไม่มีอาวุธเขาจะหาเราเป็นกบฏไม่ได้ เราต้องการขับคนเลวคนไหนดีเราไว้คนไหนไม่ดีเราขับสายไล่ส่งไปหมดเรื่อง ทำเท่านี้ก็พอ ผู้แทนราษฎรจังหวัดเราไม่ดีร้องเรียนเข้าไปถึงสภา ว่าผู้แทนคนนี้ไม่ดีโกหกชาวบ้านบอกว่าจะมาเป็นผู้แทนนี่มาอยากเป็นรัฐมนตรีนี่ไม่เอา คอยไล่ออกไปเอาคนที่รองลงไปได้คะแนนลงไปขึ้นมาเป็นผู้แทนแทนนี่อย่างนี้ เราทำกันเส้นหน่อยเดียวเดี๋ยวเขาก็เขียนใหม่ได้ไอ้กฎหมาย เอากันจริงๆว่ากันทั้งจังหวัดทั้งลูกเล็กเด็กแดงเอาหมด อย่างนี้ถ้าเราพร้อมใจกันมีความสามัคคีกันข้าราชการเลวมันก็ไม่มีผู้แทนเลวมันก็ไม่มี ไอ้ที่ยังมีข้าราชการเลวผู้แทนเลวก็เพราะว่าเราไปติดเหยื่อเขาที่เอาบ้างไม่เอาบ้างบางคนเขาให้กินเหล้าเมา กินเมาเดียวก็ยกนิ้วเขาซะแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่เขาไม่ดีได้เพราะเราสนับสนุนความไม่ดีของเขา เอาก็เสียทีมาถึงเวลาแล้ว คุยกันต่อไปว่าขอเดชะถ้อยคำที่ข้าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลนั้นทั้งหมด เวลานี้เป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว ขอพระองค์ทรงระลึกได้ ระลึกได้ก็เมื่อพระองค์ก็จะทรงขับไล่สายส่งข้าพระพุทธเจ้าออกไปแล้ว เช่นไหนจะต้องมาตรัสถามข้าพระพุทธเจ้าด้วยพระเจ้าค่ะ เวลานี้ก็ควรจะปรึกษาอาจารย์ทั้งสี่ที่เขาบอกว่าดีนี่ พระเจ้าวิเทหราชทรงฟังคำของมโหสถดังนั้น จึงได้คิดว่ามโหสถแสดงโทษที่เราทำไปแล้ว พระมโหสถรู้แน่ว่าจะมีภัยเกิดขึ้น จึงได้กล่าวทับถมย่ำยีเราถึงเพียงนี้ แต่คงไม่ปล่อยให้เราถึงความพินาศแน่นี่ท่านก็ดีเหมือนกัน ถ้าโกรธก็ตายปล่อยให้ตายไปเลย ไอ้คนโง่แล้วก็แกมหยิ่งนะปล่อยให้ตายไปเลย เขาคงจะหาทางป้องกันมาให้เราแล้วนี่ เราฉลาดฉลาดเหมือนกันไม่โง่พระราชาโง่ไม่มี แต่อาศัยที่อยู่เป็นอยู่ในเรื่องของโลกีวิสัยไม่ใช่พระอริยะอดโง่ไม่ได้เป็นธรรมดาธรรมดา เขาคงไม่ปล่อยให้ภัยเกิดขึ้นกับเราคงป้องกันหวังการป้องกันภัยไว้แล้ว เราต้องอาศัยมโหสถตลอดไปเพื่อทรงเมื่อทรงดำริดังนี้แล้วจึงตรัสว่าพ่อมโหสถ พ่อมโหสถบัณฑิตลูกรักบัณฑิตเขาไม่ทิ่มแทงโทษ ที่ล่วงมาแล้วด้วยหอกแน่พูดเพราะนะ ว่าตามธรรมดาบัณฑิตผู้ฉลาดเนี่ย เขาไม่ทิ่มเขาไม่แทงถึงโทษที่ล่วงมาแล้วด้วยหอก คือปากกันดอกนะลูกรักนะ ก็เพราะว่าแต่เจ้ามาทิ่มแทงเรา ให้เหมือนกับม้าที่ผูกเครื่อง ถูกทิ่มแทงในเหล็กแหลมทำไมล่ะจ๊ะ ในตามธรรมดาคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาไม่ทิ่มไม่แทงกัน เรื่องที่มันแล้วมาแล้วเวลานี้ลูกมาทิ่มแทงพ่อเพื่อประโยชน์อะไรเขาว่าอย่างนั้นพูดอ่อนๆ แต่หากเจ้าเห็นอุบายที่จะทำให้เราพ้นภัย หรือว่าความสุขสวัสดีจะเพิ่งมีแก่เรา จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ขอให้พ่อบอกกับเรามาด้วยดีก็แล้วกัน อย่ามาที่มาแทงพ่อในเรื่องที่ล่วงแล้วมาเลยลูกรักเห็นใจพ่อเถอะ เวลานั้นพ่อก็เมาอาจารย์ทั้งสี่เขาว่าดีพ่อก็นึกว่าดีแล้วเกวัดเข้าไปเขาก็ทำดีพ่อก็นึกว่าดี ขอโทษให้พ่อด้วยกันแล้วกันนะลูกรักนะนี่ผู้ใหญ่ที่ดีเขาทำอย่างนี้ ท่านผู้ใหญ่ฟังไว้แล้วก็จำเลยนะจะถือว่านี่กูเป็นปู่มึงนะกูเป็นพ่อมึงนะ กูเกิดก่อนนะมึงอย่ามาสอนกู จึงนึกว่าคนทุกคนเนี่ยมันมีทั้งความโง่และความฉลาด อย่าคิดว่าเด็กนะไม่ทันผู้ใหญ่หรือไม่ฉลาดเท่าผู้ใหญ่ แต่เด็กก็จงอย่าคิดว่าผู้ใหญ่โง่เสมอไป ใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญ คนทุกคนพระพุทธเจ้ากล่าวว่านิสสมะกรณังเสยโย ใคร่ครวญพิจารณาด้วยปัญญาเอาเหตุเอาผลเอาประวัติศาสตร์เข้ามาเทียบเสียก่อน เอาเรื่องราวที่เกิดมาก่อนๆมาเปรียบเทียบแล้วจึงทำ อย่างนี้จะปลอดภัย มโหสถกราบทูลซ้ำเติมทรมานพระเจ้าวิเทหราชให้หนักขึ้นไปอีกนี่มันก็เป็นการสมควร ว่ากรรมที่มนุษย์ก่อ ถึงจะล่วงเลยไปแล้วก็ไม่อาจจะแก้ไขได้ ผู้ใดทำกรรมไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม ผู้นั้นจะต้องได้รับผลของกรรมดังนั้นข้าพระองค์ จึงไม่สามารถจะปลดเปลื้องพระองค์ให้พ้นไปจากภัยอันตรายได้ ขอพระองค์ทรงทราบด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะเอาละสิไหมล่ะ มันต้องสอนกันในวิธีทรมานไม่งั้นไม่รู้สึกตัวจะมีการทะนงเสียด้วยไป พระเจ้าวิเทหราชได้สดับถ้อยคำของมโหสถ ก็ต้องจำนนตามหลักตามความเป็นจริง จึงไม่ได้ตรัสว่าอะไรต่อไปประทับนิ่งเฉยจนปัญญา แต่ความจริงถ้าเป็นหลวงปู่นะ หลวงปู่จะยกมือไหว้มโหสถว่ามโหสถลูกรัก พ่อยอมรับผิดในเมื่อพ่อผิดไปแล้ว นั้นขอลูกแก้วจงให้อภัยกับพ่อได้เถิดเนี่ยแต่นี่ท่านพูดไม่ออกมันตื้นตันใจ นี่กล่าวต่อไปถึงอาจารย์เสนก ท่านบอกว่าทีนั้นอาจารย์เสนกเห็นว่าจะไม่เป็นการเข้าใจ ไม่เป็นการเข้าใจ เอาว่าอะไร หนังสือนี่เลอะเทอะ อาจารย์เสนกคิดว่าตอนนี้มันยังไงกันแน่เนาะเขาไม่เข้าใจ มโหสถคงไม่คิดจะช่วยเหลืออย่างไรไว้กำมัง ทั้งพระราชาก็ทรงเดือดร้อน แล้วก็วุ่นวายถึงกับไม่พูดอะไร ตรัสไม่ออกพูดไม่ออกการเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ถ้ามโหสถถอนตัวเสียแล้วก็คงจะถึงความพินาศกันแน่ หมดไม่มีใครเหลือตายหมด เสนกจึงอ้อนวอนมโหสถว่าท่านมโหสถบัณฑิต อันบุรุษที่ว่ายเวียน อยู่ในกลางมหาสมุทร เมื่อยังไม่เห็นฝั่ง หากได้เครื่องยึดเหนี่ยวพอไปที่พนักได้ในที่ใด เขาก็จะรับความสุขในที่นั้นฉันใด ท่านมโหสถขอท่านจงเป็นที่พึ่งพำนักของพระราชา และของพวกข้าพเจ้าทั้งหมดเถิด เพราะท่านเป็นผู้ประเสริฐด้วยเลิศ และยิ่ง หมายความว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐเลิศไปด้วยปัญญายิ่งกว่าพวกข้าพเจ้า ขอท่านจงปลดเปลื้องภัยพิบัติครั้งนี้ด้วยเถิด ไม่คนแบบนี้มันน่าเตะให้ดิ้นเลย เวลาแสดงความโง่และอวดหยิ่ง ไอ้เวลานี้เป็นอย่างนี้มันล่อพับไว้ดินพับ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  อันนี้ถ้าจะหยาบไปหน่อยลูกหลานที่รักขออภัยหลวงปู่นี่นะ เมื่อสมัยหนุ่มๆหลวงปู่ชอบแบบนี้ ถ้าใครมันหยิ่งยโสโมโหภัยเกิดขึ้น เมื่อมีคราวหนึ่งมีคนเขามาล้อมจะตี ในเรื่องที่จะถูกหลวงปู่จะถูกเขาล้อมตีก็ไอ้คนของหลวงปู่คนหนึ่ง มันไม่ใช่เพื่อนแท้มันไปเที่ยวด้วยมันไปเกเรกับเขา เขาก็พาพวกมาจะรุมตี ไอ้เจ้านี่เป็นตัวการมันจะหนีแล้วเราบอกพวกนั้นบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พวกแกจะตีกับฉันจะฆ่าจะฟันมันเรื่องไม่ยากประเดี๋ยวได้สู้กัน แต่ขอให้ฉันจัดการกับพวกของฉันเสียก่อนมันหาเรื่องเดือดร้อนมันแล้วมันจะหนี เพราะว่าจบก็ไม้กระบองตีกระบาลไอ้คนหาเรื่องปับก็ให้ไม่ยาก ตีโป้งเดียวเรียบชักไม่ไหวไม่ดิ้นเรียบสงบ พอเจ้านี่เรียบร้อยไปแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าเอาพวกเราถ้าต้องการจะฆ่ากันเชิญเข้ามาได้เรา3 คนเธอ10 คน แต่ว่าเราทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่มีเรื่องโกรธเคืองกันมาก่อน ไอ้คนที่ไปทำให้เธอโกรธมันสลบไปแล้ว แต่เธอเห็นว่าฉันเป็นมากับเจ้าหนี้แต่ความจริงเจ้าหนี้มันไม่ได้มาไม่ใช่เพื่อนแท้ มันไปเกเรกับเขาเธอจะลงโทษพวกเขาเราก็พร้อมรับ ตอนนั้นทำไงชักปืนเข้ามาคนละ2 กระบอก2 คน6 กระบอกบอกเข้ามาได้เลยเพื่อนรัก ถ้าอยากจะฆ่าคนที่ไม่มีความผิดเชิญเข้ามาได้ เจ้า10 คนวางอาวุธยกมือไหว้บอกพร้อมแล้วพอแล้ว ฉันโกรธคนคนเดียวฉันไม่โกรธคุณนะ3 คน ถ้างั้นเราก็ไม่ทำอันตรายกับท่าน ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาจับมือกันดีกว่า คุณวางอาวุธฉันเอาปืนใส่กระเป๋า ปืนนี่วางไม่ได้ ไม่จับมือกันเขาชวนกินเหล้าบอกฉันไม่กินไม่เป็น เราไปกินข้าวแกงด้วยกันดีกว่าไปกินกาแฟก็ไปนั่งกินกาแฟคุยกันในที่สุดก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน นี่ไอ้คนที่มันโง่แกมหยิ่งมันต้องสั่งสอนกันแบบนี้ เนี่ยนั่นเรียกแบบสั่งสอนแบบเบาที่สุดนะตีสลบมาเบาที่สุด เคยสั่งสอนคนไปเมืองผีทุกรายถ้ามันเลวร้าย อันนี้สั่งสอนขนาดเบาๆโป้งเดียวสลบตีเดียวมาตะพด แล้วในที่สุดคนที่เขาประกาศเป็นศัตรูก็กลายเป็นเพื่อนและต่อไปก็เป็นเพื่อนที่ดีเพราะหลวงปู่ไม่กินเหล้า สมัยก่อนหลวงปู่กินเหล้าไม่เป็นกินเล่นการพนันไม่เป็น เจ้าชู้ไก่แจ้ก็ไม่เป็นแต่ว่าถ้าเจ้าชู้พอจะได้ผลแน่นอนก็เอาแน่ เหตุตอนนี้ไม่หลีกถ้าหลีกไปเขาจะหาว่าขาดเมตตา แต่ลูกหลานอย่าเป็นแบบนะคุยกันต่อไป มโหสถเมื่อเห็นเสนกอ่อนข้อลงบ้างแล้ว <coughs> จึงได้พูดสำทับออกไปว่าแม้เสียงไม่ดีเลย <coughs> ขอโทษนะคอไม่ดีหลวงปู่กำลังเป็นไข้หวัด มโหสถเมื่อเห็นเสนกอ่อนข้อลงบ้างแล้วจึงพูดสำทับออกไปว่าอาจารย์เสนก อยากจะเรียกไอ้อาจารย์เสเพร ท่านก็ทราบแล้วว่ากรรมที่คนก่อไว้ ถึงจะล่วงไปแล้วก็เป็นการแก้ไขอะไรไม่ได้ กรรมย่อมสนองแก่ผู้ก่อกรรม ไม่มีใครจะสู้รบกับกรรมได้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องให้พวกท่าน และพระราชายพ้นจากทุกข์ได้ขอท่านจงหาทางแก้ไขเอาเองเถิดนี่มันต้องอย่างนี้ <coughs> ความจริงเราจะทำอย่างนี้เราพร้อมแก้ไว้แล้วแต่ถึงเวลาพูดเราต้องพูดอย่างนี้ให้มันสำนึกตัว นี่พระเจ้าวิเทหราชทรงอึดอัดในพระทัยอย่างยิ่ง เมื่อทรงเห็นใครจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็ไม่ได้ ทั้งมโหสถก็ไม่ยอมที่จะคิดช่วยเหลือ จึงทรงดำริว่าเสนกคงจะมีอุบายอะไรอะไร ที่จะมีประโยชน์อยู่บ้างจึงรับสั่งถามเสนกก็ไอ้เสเพลว่าอาจารย์เสนก หรือว่าไอ้เสเพล มหาภัยที่กำลังเกิดขึ้นกับเราคราวนี้ท่านคิดว่าเราควรจะทำยังไง อาจารย์เสนกก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่า ควรเอาไฟเผาเสียทั้งประตูปราสาทนั่นแน่ ควรเอาไฟเผาเสียตั้งแต่ประตูปราสาทให้พินาศไป หรือไม่ก็พวกเราก็พากันฆ่าพวกเราให้ตายเสียหมดเถอะเอ้ยอะไรย้ำอย่าให้ทันที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตมาจับพวกเราไปฆ่าเลยพระโธ แล้วก็เอาปราสาทนั้นเป็นจิตรการคือเอาเป็นเมนโอ้โธพระโธโธน่าสงสารนะ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชได้สดับคำกราบทูลของเสนกและเสเพล ไม่ทรงพอพระทัย จึงตรัสว่าเสนกท่านจงทำจิตการเช่นนั้นนะ แก่บุตรภรรยาของเจ้าเถอะคือทำเมรุสำหรับบุตรภรรยาของแกเหอะ แล้วก็รับสั่งถามปุกุสะกามินเทวินตามลำดับ ปุกุสะก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าเราควรที่จะดื่มยาพิษให้ตายไปเสียก่อนนะ อย่าทันให้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตมาจับพวกเราเลย นายกามินก็กราบทูลว่าขอเดชะพวกเราควรทำอัตนิบาตกรรมฆ่าตัวเองตาย เจ้าเทวินก็กราบทูลว่าหากมโหสถไม่สามารถช่วยพวกเราพ้นภัยนี้ได้ ก็ขอได้โปรดสามีรับสั่งให้ทำตามที่อาจารย์เสนกกราบทูลเถิดพระเจ้าค่ะ เทวินได้ตัดพ้อต่อไปว่าพวกเราจะลองวิงวอนมโหสถอีกครั้งหนึ่ง หากมโหสถไม่สามารถจะปลดเปลื้องพวกเราได้พวก ก็ขอให้พวกเราทำตามที่อาจารย์เสนกกราบทูลไว้ ตอนนี้รีบนิดเพราะอาจารย์มันเวลามันเลยไปหน่อย มันหมดเวลาเสียแล้วลูกหลานที่รักก็ต้องขอลานั่นเลยไปนิดขออภัยเจ้าหน้าที่ด้วย ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี